สวัสดีค่ะป้าปังพลังบวกมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชื่นชมความสวยงามของเขาแกะค่ะ
ฝากติดตามช่องป้าปังพลังบวกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยค่ะ
เขาแกะนี้เขาเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดได้สูงสุดในบรรดากลุ่มกล้วยไม้ในสกุลช้างนะคะ เขาจะอยู่บนคบไม้สูงๆ แล้วก็อยู่ที่โล่งนะคะ ที่มีแดดถึง ถ้าถ้าเราปลูกแล้วก็ไม่ให้เขาโดนแดดเลยนี่ เราก็จะไม่มีโอกาสเห็นดอกเขาเลยค่ะ ดังนั้นแล้วเขาก็คือกล้วยไม้ที่ทนแดดที่สุดในบรรดากลุ่มสกุลช้าง
เอื้องเขาแกะนี้มีชื่อเรียกอีกอย่างคือ เอื้องเขาควายหรือ เอื้องขี้หมา ซึ่งทั้งสองชื่อไม่นิยมเรียกกันนะคะ เพราะว่ามันก็คงไม่ไม่เหมาะเนาะ ดอกออกสวยชื่อไม่เพราะ ก็เลยเรียกกันว่าเขาเขาแกะค่ะ ลักษณะของเขาแกะไม่ได้เกิดจากลักษณะดอกนะคะ ชื่อของเขานะเกิดจากลักษณะของใบที่มีใบโค้งงอเหมือนลักษณะเขาแกะสลับกันไปซ้ายขวาซ้ายขวา อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่อค่ะ
ช่วงเช้าเนี่ยเวลาเราเดินมาโอ้ยหอมชื่นใจจังเลยค่ะ ปีหนึ่งจะให้ดอกครั้งหนึ่งก็อยากจะให้เพื่อนๆได้ชื่นชมนะคะ ความสวยงามของเขา เขาแกะ จะเห็นบางช่อก็เริ่มโรยแล้ว เขาก็จะให้ดอกอยู่ประมาณเดือน มีนาเมษา เนี่ยแหละค่ะ มีนาเมษา เป็นช่วงที่กล้วยไม้ อ่ากล้วยไม้ป่านะคะ ทั้งหลายก็จะให้ดอกช่วงนี้เลย แต่นี่ก็พฤษภาแล้ว ดอกที่เขาให้เขาก็ยังยังไม่ได้โรยนะคะ อยู่ได้ประมาณเนี่ยสามสัปดาห์ละกำลังจะบานออกก็มี ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะคะ คุ้มค่าสวยมากเลย เขาแกะเขาก็จะมีอยู่ประมาณสามสีนะคะ ก็จะมีสีม่วง บางอันก็ออกออกม่วงแดง ออกแดงนะคะ และก็สีฟ้าเขาก็จะมีอยู่สามเฉดนะคะ แต่ที่บ้านป้าปังมีมันจะเป็นสีม่วงเนาะ ออกดอกเยอะขนาดนี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยกัน
นับดูได้ ยี่สิบสาม ช่อเลยค่ะ ขอขอบคุณที่ติดตามป้าปังนะคะ เดี๋ยวป้าปังมีเอื้องป่าสวยๆมาให้ชมกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ